สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถสวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะที่สวยงามน่าจับต้องนะคะทุกท่าน Nissan Sunny neo ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ สีดำนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาตัดสดนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยพร้อมใช้เลยทีเดียวนะคะ สีสันฉ่ำๆเงาๆค่ะ ภาษีพรบปี หกห้า เล่มครบนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนัก ภายในสวยสะอาด ดูดีมีสไตล์ค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ โซฮอร์เติมได้ค่ะ มีดิสหน้ามีดิสหลังนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าสี่บาน และสามารถพับไฟฟ้าได้ค่ะ ภายในสวยสะอาด ดูแลง่ายด้วยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ออโต้ค่ะ เครื่องเดินนิ่งๆ เรียบๆ ไม่มีสะดุด เกียร์เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบนะคะ ไม่ต้องรอร้อนค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ ยางอะไหล่มีให้ เอกสารมีครบพร้อมโอนนะคะ และทางด้านผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วยค่ะ ท่านใดสนใจรถสวยๆ คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงได้นะคะ ติดต่อโทรศัพท์ไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยค่ะ พิกัดดูรถได้ที่สมุทรปราการซอยแบริ่งนะคะ นอกจากนี้สำหรับท่านที่ไม่มีเวลาเดินทางไปดูรถนะคะ ทางด้านผู้ขายยังมีบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านด้วย ส่วนเงื่อนไขตามที่ตกลงกันค่ะ ท่านใดสนใจทักเข้าไปคุยได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ